พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติทางปกครองพศ 2539 เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการในการแก้ไขข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐกับประชาชน รวมถึงกระบวนการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในทางปกครอง เพื่อให้ประชาชนได้รับความยุติธรรมจากการปฏิบัติของหน่วยงานของรัฐ 1. คำถาม พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติทางปกครองพศ 2539 มีจุดมุ่งหมายหลัก คำตอบ จัดระเบียบกระบวนการปฏิบัติทางปกครองที่เป็นธรรม และโปร่งใส เพื่อให้การกระทำของหน่วยงานของรัฐเป็นไปตามกฎหมาย และเพื่อให้ประชาชนสามารถขอความเป็นธรรมจากหน่วยงานของรัฐได้ 2. คำถาม พรบวิธีปฏิบัติทางปกครองพศ 2539 ใช้บังคับกับหน่วยงานใด คำตอบ ใช้บังคับกับหน่วยงานของรัฐทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการทางปกครอง เช่น กระทรวง กรม องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น 3. คำถาม ประชาชนสามารถร้องเรียนเรื่องอะไรได้บ้าง ตามพรบวิธีปฏิบัติทางปกครอง คำตอบ ประชาชนสามารถร้องเรียนได้ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐ มีการกระทำที่ละเมิดสิทธิ์ หรือไม่เป็นไปตามกฎหมาย เช่น การออกคำสั่ง การตัดสินใจที่ไม่เป็นธรรม 4. คำถาม พรบวิธีปฏิบัติทางปกครองพศ 2539 มีการกำหนดระยะเวลาที่หน่วยงานต้องดำเนินการในข้อร้องเรียนอย่างไร คำตอบ หน่วยงานของรัฐต้องดำเนินการพิจารณาคำร้องภายในระยะเวลาที่กำหนด โดยทั่วไปจะอยู่ที่ 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับคำร้อง